สวัสดีทุกคนนะครับ ต้อนรับสู่ ArtTalk Live นะครับ ได้ยินกันชัดเจนไหมเอ่ยพอดีผมขออนุญาตมา ลงพื้นที่ที่ เยาวราชนะครับ แล้วก็ทดลองไมค์ใหม่ไปโดยตัวด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีคุณหมูกระปุกนะครับ สวัสดีเพนนะครับ สวัสดีพี่ณัฐพัฒน์นะครับ สวัสดีพี่สุกัญญา สวัสดีน้องซีเกนทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน พื้นที่ของเยาวราชนะครับ อยากให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะ วันนี้เนี่ย ถือว่าในช่วง เอ่อ ก่อนที่จะนับถอยหลังเข้าสู่ช่วงเคอร์ฟิวสี่ทุ่มนะฮะ ที่เยาวราชวันนี้เนี่ยถือว่าก็ยังคงคึกคักอยู่พอสมควรนะครับ พอดีผมมาแวะซื้อข้าวนิดหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับ ก็ยังคงคึกคักมากพอสมควร นี่นะฮะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเยาวราชณตอนนี้นี่แหละนะครับ ไอ้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันจันทร์รวมถึงวันอังคารด้วยที่เราจะมีการพูดคุยแล้วก็คงจะมีการถกเถียงกันนะฮะถึงเรื่องของการที่จะนำเสนอเรื่องของ มาตรการในการที่จะเริ่มต้นคลายล็อกทั้งเรื่องการต่ออายุพรกฉุกเฉินรวมถึงเรื่องของการคลายล็อกด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับต้อนรับเข้าสู่ ArtTalk Live อย่างเป็นทางการนะครับผมลงพื้นที่อยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ช่วงสองทุ่มเศษนะครับก็จะนับถอยหลังเข้าสู่ การเอ่อ ช่วงเวลาของเคอร์ฟิว จริงๆบรรยากาศเนี่ยเราดูเหมือนคุ้นชินกันแล้วนะครับสำหรับที่ เยาวราชที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เอ่อยังคงมีการเปิดร้านอยู่ในช่วงนี้ประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าบรรยากาศอย่างที่เห็นนะยังดูก็คึกคักยังมีประชาชนเนี่ยเดินทางกันมาในการจะซื้อหาข้าวของอยู่ บางร้านก็เริ่มต้นปิดไปแล้วนะครับนี่ฮะ แต่โดยรวมยังขายอยู่นะเท่าที่ผมได้พูดคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับ เท่าที่ได้พูดคุยกับบรรดาร้านรวงต่างๆเนี่ยทุกคนก็พร้อมถ้าเกิดว่าจะมีการเริ่มต้นในการที่จะคลายล็อกในบางจุดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมย้ำเตือนนิดนึงก็คือเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของกรมอนามัยเนี่ย ก็มีการลงพื้นที่มาที่เยาวราชอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้ แล้วก็รวมถึง ดูเรื่องของมาตรการต่างๆถ้าเกิดว่าสุดท้ายเนี่ยร้านรวงเขาจะต้องมีการมาเว้นระยะกันหรือว่าเปิดร้านได้ร้านข้าวจะเริ่มต้นทานข้าวได้แบบนี้เนี่ยมันจะมีมาตรการอะไรอย่างไร บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ใจกลางเยาวราชเลยนะฮะ แล้วก็เท่าที่ได้พูดคุยเนี่ย เจ้าของร้านแน่นอนว่าเจ้าของร้านเนี่ยพร้อมอยู่แล้วล่ะเพราะว่าจากการปิด การไม่ให้ทานข้าวรวมถึงการห้ามขายของในบางจุดบางช่วงเนี่ย ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นปัญหาหนัก สำหรับพื้นที่เศรษฐกิจอย่างเช่นที่เยาวราชนี่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเท่าที่ผมมีโอกาสพูดคุยนะฮะ กับบรรดาพ่อค้าแม่ขายต่างๆเนี่ย ก็ ค่อนข้างพร้อมในการที่จะ เริ่มต้นการคลายล็อกต่อไป นะฮะ พร้อมในการที่จะคลายล็อกเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่า ทุกคนเนี่ย ตอนนี้แบกรับกันกันมากพอสมควร แบกรับกันมากพอสมควรนะฮะ แล้วก็ จุดหนึ่งเนี่ย บางคนบอกว่า อยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามาตรฐานในการที่จะกำหนดจุดนั่งกินจุดนั่งทานอะไรแบบนี้เนี่ย หลายครั้งเนี่ย เอ่ออาจจะไม่ตรงตามกันอาจจะเป็นไปไม่เหมือนกันในบรรดาร้านรวงต่างๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นจุดที่บรรดาร้านค้าเนี่ยเขาก็ฝากข้อมูลถึงผมมาด้วย แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่ได้พูดคุยนะฮะทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วล่ะที่จะเริ่มต้นในการคลายล็อกแล้วก็เฝ้าจับตากันด้วยว่าวันวันนี้วันพรุ่งหรือกระทั่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะถึงเมื่อเมื่อวันในวันอังคารที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับที่จะมีการหารือกันในเรื่องนี้เนี่ย ก็ต้องดูทิศทางแนวโน้ม แต่ที่นี่เนี่ยบอกตรงกันว่าพร้อมและพร้อมมานานมากแล้วด้วยนะฮะ พร้อมแล้วก็พร้อมมานานมากแล้วด้วย แล้วรายได้ที่หดหายไปเนี่ยบางคนบอกว่ามันเกินครึ่ง หลายคนบอกว่ามันหายไปร่วมๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการก็คือ เอ่อต้องการที่จะให้กลับมาคลายล็อกในบางส่วนต่อไป นี่ฮะ นี่ก็เป็นพื้นที่ตอนนี้เนี่ยนับถอยหลังอีกประมาณสัก ช่วงชั่วโมงครึ่ง เท่าที่ได้พูดคุยกับเพื่อค้าพ่อค้าแม่ขายที่นี่เนี่ยนะฮะ ทุกวันเนี่ย จะขายอยู่ถึงช่วงประมาณสัก ก่อนจะสิบห้านาทีจะเข้าสู่เคอร์ฟิวอะฮะ สักถามซุ่มสี่สิบห้า เดี๋ยวลองดู เฮียขายเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ขายได้ เงียบๆหน่อยครับ
เหรอแต่เยาวราชจะจะเริ่มต้นคลายล็อกแล้วนะดีไหม
ก็คลายล็อกก็น่าจะดีนะฮะ
คนหายไปสักเท่าไหร่
หายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
เหรอแล้วนี่เคอร์ฟิวสี่ทุ่มเนี่ยคุณลุงขายถึงกี่โมงฮะเนี่ย
ขายถึงประมาณสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง
ก็เก็บแล้วใช่ไหมโอ้ นี่โลเท่าไหร่ฮะเนี่ยขาย
โลละสองร้อยแปดสิบครับ
เหรอมีครึ่งโลไหม
ครับ
เอาครึ่งโลฮะช่วยลุงซื้อหน่อยเอาครึ่งโล เอาร้อนๆเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครับ
วันนั้นเจ้าหน้าที่อนามัยลงมาครับคุณลุงได้ได้มีโอกาสได้สอบถามพูดคุยไหม
ก็มีครับ อนามัยก็มาประจำ
เออมาประจำอยู่แล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวฟังลุงถือแป๊บนึงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยสี่สิบครับ
อ่าช่วยคุณลุงซื้อหน่อยนะครับเป็นเกาลัดจริงๆผมซื้อเจ้านี้ประจำด้วยนะฮะนี่
แถมให้ด้วย
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ โอเค
สาระร้อนๆครับ
ขายถึงสามทุ่มเหรอฮะ
ครับผม
แล้วอาศัยอยู่แถวนี้ป่ะฮะ
ครับอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อก็ยังดีเนาะ
ใกล้บ้านมันไม่มีปัญหาครับ
เอ อ คนเนี่ยคนตั้งร้านเร็วขึ้นไหมคุณลุง
ก็เร็วขึ้นครับผม
อ๋อตั้งร้านเร็วขึ้นเหรอฮะ
ครับ
ปกติตั้งร้านกี่โมง
ปกติก็ประมาณเที่ยงครับ
แล้วตอนนี้อะฮะ
ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงก็ตั้ง
อู้ มาเร็วสองสามชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห มาขายดีๆนะคุณลุงฮะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่เป็นจริงๆร้านเกาลัดค่อนข้างเป็นเจ้าประจำพอสมควรนะฮะนี่ฮะแต่ก็ประสบปัญหากัน เป็นประจำแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นี่โอเควันนี้ผมลงไปที่มาสำรวจตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอตรงนี้ก็เกือบเกือบจะเข้าเคอร์ฟิวแล้วประมาณสักยี่สิบนาทีเออโทษชั่วโมงครึ่ง
กดหน่อยกับป้าคุณลุงทำเองได้หมดป้าทำเอง
แบบนี้นะครับ ไอติมเหรอพี่ เดี๋ยวซื้อไอติมหน่อยดีกว่าครับ
ได้นะ
อะไรนะ
พี่ทำเองอ่า
โอ้นี่เป็นร้านไอติมนะครับ
วันนี้วันนี้ยกแพ็คลดให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราคาโควิด
โอ้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรถึงลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไป เพราะอยู่ในช่วงโควิด
เหรอ มีมีทุเรียนไหมฮะ อันนี้มันเป็นไอติมอะไร
เดี๋ยวป้าให้เดี๋ยวป้าให้ชิมทุกรสนะคุณลูก
เดี๋ยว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  อ๋อชิมชิมชิมโอ้
ไอศครีม homemade
อันนี้รสอะไรครับ
ทำด้วยขายด้วยสูงด้วยอันนี้ coconut ครับ
เนี่ยคุณป้าอยู่ที่เยาวราชอ่ะผมขออนุญาตชิมนะ
จ้า
เดี๋ยวโปรโมทให้เลยอ่ะ
แล้วก็มีหลายรสเลยลูก
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
มะพร้าว
อร่อยอ่ะ
อร่อย
โอ้
วันนี้ลดราคาไม่พอแถมซื้อสองแพ็คฟรีห้าสิบบาทอีกด้วย
ซื้อสองแพ็คฟรีห้าสิบมันมันขายเป็นแพ็คเหรอหรือไง
แพ็คครึ่งราคา
แพ็คเท่าไหร่อ่ะ
ปกติมันลูกละยี่ห้าเหลือลูกละสิบสามบาทคุณลูก
เหรอเดี๋ยวนะไม่รู้จะกินหมดไหมไอ้
ปีหนึ่งหมดอายุคุณลูก
แพ็คเท่าไหร่อ่ะแพ็คเท่าไหร่
ยี่สิบสามลูกราคาเต็มห้าร้อยเจ็ดห้าเหลือสามร้อยถ้วน
อ๋อมันขายเป็นแพ็คเนาะ
เป็นถ้วยก็ขายคุณลูก
เอาเป็นถ้วยดีกว่า อันนี้อะไรรสอะไรฮะ
ฮอกไกโด
ฮอกไกโดอ่ะ
แล้วตัวเองจะเสียใจนะนะไปถึงบ้านเนี่ย
อืม อุ้ยอร่อยอ่ะ
มีโอริโอด้วยนะแล้วก็เจลลี่มิลค์ใช่
ทำเองเหรอฮะ เหรอ
ถึงได้ในถึงได้ขายถึงได้
ขออนุญาตคืน โอ้
โอริโอชิมบ้าโอริโอ
อร่อยมากเลยเฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
แล้วนี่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 รวมมิตร
รวมมิตรไม่เป็นไรรวมมิตรไม่เป็นไร
ใช่ไหมเอาโอริโอเนาะ
พี่ผมเอา มะพร้าว
อ่า
หนึ่งถ้วยนะครับผม ไหน
หนึ่งตัวเอง
จ๋า
มะพร้าวหนึ่งถ้วยก็ห้าสิบบาทแล้วนะเพิ่มสองร้อยห้าสิบได้กิโลหนึ่ง
อ่า เอาถ้วยเดียวดีกว่า
ได้
<laughs> ขายเป็นยังไงบ้างครับคน คนน้อยลงไปเยอะขนาดไหนพี่
เอ่อลดไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้ง
โอ้โหเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อือหือ
สังเกตดูชาวต่างชาติยังไม่มีเลย
เราเราขายถึงกี่โมงครับพี่
เราเปลี่ยนการเปลี่ยนการขายใหม่นะปกติปกติป้าจะออกสี่สี่โมงเย็นเดี๋ยวนี้ออกสี่โมงเช้า
เป็น อ่า สี่โมงเช้าคือสิบโมงเช้าเหรอ
ใช่สี่โมงเช้า
โอ้โห ห่างกันหกชั่วโมงเลยนะ
แล้วก็เข้า ใช่ ใช่ ปกติป้าจะตีตีสามอ่ะตีสามตีสี่กลับบ้าน
ครับ
ตอนนี้ต้องกลับสามทุ่มก็กลับแล้ว
แล้วบ้านอยู่แถวไหนฮะ
บ้านป้าอยู่ตรงซอยเท็กซัสกระโดดไม่ไกล
อ๋อไม่ไกลใช่ไหมไม่ไกลเนอะพูดง่ายๆคือต้องกลับก่อนเคอร์ฟิวใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เราต้องให้ความสำคัญกับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเห็นด้วยไหมคุณป้าถ้าเกิดว่าเขาจะเริ่มกลับมาคลายล็อกแล้ว
ก็เห็นด้วยอยู่
ก็ดีใช่ไหมเพราะลูกค้าเราจะได้กลับมาเนอะ
ใช่แล้วก็เว้นระยะห่างก็ได้ตาม
ห้าสิบบาทครับ อืม
ตามที่ว่า แนะนำมาใช่ไหมเว้นระยะห่างใช่ไหมโต๊ะสมมติว่ามีตัวนั่งก็นั่ง
เออ เออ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 
เว้นช่องเว้นอะไร
เราก็พร้อมเนอะ
เพราะว่า ใช่ให้ให้คนเขาได้ทำมาหากินได้
เออ
ก่อนใช่ไหมตัวเอง
ได้คุยกับลูกค้าลูกค้าเห็นเห็นว่าไงบ้าง
ก็ลูกค้าก็ก็ก็แบบว่า มันลำบากในการ
เออ
ที่จะมาแบบซื้อแล้วรีบกลับรีบกลับบางทีเขาก็อยากจะ
อยากจะนั่งพักนั่งผ่อนหน่อยใช่ไหม
บางทีมาเหนื่อยๆโอ้โหต้องไปยืน
อ๋อ
นู่นนี่นั่น
โอเค เอาละครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับโอเคนี่เป็น ไอติมอร่อยอร่อยอร่อยมากเลย เดี๋ยวไปแนะนำดีกว่าร้านนี้นี่ฮะ
ครับไอซีทีค่ะ
แต่จริงๆใครมาเยาวราชก็จะ ใครมาเยาวราชก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะโอเคนี่ก็เป็นภาพรวมบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วหลายคนก็รู้สึกว่าก็พร้อมแล้วล่ะถ้าจะต้อง กลับมาเปิดแบบนี้นะครับ โอเค นี่ฮะ นี่เป็นบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมก็แวะมาซื้อก็ อาศัยช่วงเวลานี้ทำข่าวไปซะด้วยเลยนะครับโอเคเดี๋ยวสิ่งที่ต้องจับตากันตอนนี้มีอยู่ สองสาม เรื่องนะคืนนี้เนี่ย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วงสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งประมาณนั้นเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องคิมจองอึนให้เรื่องคิมจองอึนนะครับ ช่วงนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับข่าวลือหนาหูจริงๆนะครับทางเรื่องของการที่เขาเนี่ยไปผ่าตัดหัวใจแล้วก็กลายเป็น ผักแบบนี้นะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้นู่นนั่นนี่รวมถึงเนี่ยสื่อตะวันตกหลายสื่อเนี่ยนะครับระดับโลกเนี่ย ช่วงที่ผ่านมารายงานถึงขนาดที่คิมเนี่ย โอ้โห อาการหนัก ขนาดนั้นเลยนะเดี๋ยวผมเช็ค พยายามเช็คตามข่าวตลอดทั้งวันจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกสักครู่สักช่วงสี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราเจอในรอบหนึ่งใน ArtTalk Live นะครับสุดสัปดาห์ด้วยนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ